โครงการเราชนะ เราชนะคืออะไร ใช้สิทธิ์ที่ไหนได้บ้าง เราชนะคือมาตรการล่าสุดของภาครัฐ ที่ออกมาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ และช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยจะมอบเงินเยียวยาจำนวน 3,500 บาท เป็นระยะเวลา 2 เดือน ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม รวมเป็น 7,000 บาทตลอดโครงการ โครงการเราชนะใช้สิทธิ์ที่ไหนได้บ้าง ผู้ที่ได้รับสิทธิ์เราชนะจะไม่สามารถเบิกเป็นเงินสดได้ แต่ให้ใช้ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังสำหรับชำระค่าสินค้า อาหาร เครื่องดื่ม และบริการต่างๆ ณ ร้านธงฟ้าประชารัฐ ร้านค้าที่ลงทะเบียนคนละครึ่ง และร้านค้าผู้ให้บริการอื่น ๆ ที่ลงทะเบียนเราชนะ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์เราชนะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มดังนี้ กลุ่มที่ 1 กลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มนี้จะได้รับสิทธิ์ทันทีสำหรับผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาท คือเดิมได้รับเงินสวัสดิการแห่งรัฐ 300 และ 500 บาท รวมเป็น 800 บาทต่อเดือน ซึ่งสะสมไม่ได้ จะได้รับเพิ่มเป็น 675 บาทต่อสัปดาห์ คิดเป็น 2,700 บาทต่อคนต่อเดือน รวมเป็น 5,400 บาท ซึ่งเงินส่วนนี้สะสมได้ ไม่จำเป็นต้องใช้หมดภายในเดือนสำหรับผู้ที่มีรายได้เกิน 30,000 บาท แต่ไม่เกิน 100,000 บาท คือเดิมได้รับ 200 บาทและ 500 บาท รวมเป็น 700 บาทต่อเดือน ยอดเงินส่วนนี้สะสมไม่ได้ จะได้รับเพิ่มอีก 700 บาทต่อสัปดาห์ คิดเป็น 2,800 บาทต่อคนต่อเดือน รวมเป็น 5,600 บาท ซึ่งยอดเงินส่วนนี้สะสมได้ ยอดเงินที่สะสมได้จะสามารถใช้จ่ายได้ไม่เกินวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 โดยกลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียน มีกำหนดการจ่ายงวดแรกวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 และครั้งถัดไปในเดือนกุมภาพันธ์ ทุกวันศุกร์ที่ 12 19 และ 26 กุมภาพันธ์ และเดือนมีนาคม ทุกวันศุกร์ที่ 5 ที่ 12 19 และ 26 มีนาคม กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มผู้มีแอปพลิเคชันเป๋าตังที่ได้ยินยอมให้นำข้อมูลไปเปิดเผยเพื่อมาตรการอื่นของรัฐ กลุ่มนี้ไม่ต้องดำเนินการอะไร หากผ่านเกณฑ์การคัดกรอง จะมีข้อความแจ้งเตือนให้กดยืนยันสิทธิ์ โดยสามารถตรวจสอบสถานะได้ที่ www.raochana.com ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 และรับเงินงวดแรกในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 2,000 บาท ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง และงวดถัดไปงวดละ 1,000 บาทต่อสัปดาห์ โดยกำหนดการจ่ายเงินในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 จ่ายงวดแรกวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 2,000 บาท งวดถัดไป 25 กุมภาพันธ์ 2564 1,000 บาท ในเดือนมีนาคม 2564 กำหนดจ่ายวันที่ 4 11 18 และ 25 มีนาคม 2564 งวดละ 1,000 บาท รวมทั้งสิ้น 7,000 บาท ซึ่งทั้งหมดนี้สามารถสะสมและใช้จ่ายได้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 กลุ่มที่ 3 คือกลุ่มที่ไม่ได้อยู่ในฐานข้อมูลผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และไม่เป็นผู้มีแอปพลิเคชันเป๋าตัง โดยกลุ่มนี้จะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ 29 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ 2564 โดยลงทะเบียนผ่าน www.raochana.com เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา และสามารถตรวจสอบสถานะผ่าน www.raochana.com ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 หากได้รับสิทธิ์จะได้รับเงินงวดแรก 2,000 บาท ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 และงวดถัดไปครั้งละ 1,000 บาท ทุกวันพฤหัสบดีที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 วันที่ 4 11 18 และ 25 มีนาคม 2564 รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 7,000 บาท ซึ่งสามารถสะสมและใช้จ่ายได้ไม่เกินวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 สำหรับกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ได้แก่ กลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ทุพพลภาพ ผู้สูงอายุ และผู้ป่วยติดเตียง ระบบจะเปิดให้ลงทะเบียนหลังจากวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นต้นไป สำหรับผู้ได้รับสิทธิ์และเงินเยียวยาจากมาตรการเราชนะ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการเสียภาษีเงินในส่วนนี้ เนื่องจากกระทรวงการคลังจะดำเนินเรื่องต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อขอยกเว้นภาษีพึงได้แก่ผู้ใช้สิทธิ์ค่ะ